เพื่อนๆครับ เราไปได้ข่าวคอนโด Asakan Elysium พหล 59 มาครับ เป็นคอนโดที่ทำเลดีมาก ติดถนนใหญ่ แถมยังใกล้รถไฟฟ้า ห่างกันเพียงแค่ 30 เมตรเองครับ จากที่ได้ข่าวมานะครับ โครงการนี้เนี่ยก็จะเปิดตัวงาน VVIP Booking โดยราคาเริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นราคาที่ดีมากนะครับ ถ้าเกิดเราไปเทียบโครงการในทำเลเดียวกันเนี่ย ก็น่าจะประมาณสัก 2 ล้านปลายๆกันหมดแล้ว ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ คอนโด Asakan Elysium พหล 59 เนี่ย เป็นที่ตอบโจทย์กับคนเมืองแบบเรามากนะครับ เหมาะกับคนที่ต้องการความสะดวกสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเดินทาง เพราะติดรถไฟฟ้าสถานีพหล 59 ไม่ว่าจะไปทำงาน หรืออยากจะไปเที่ยวนะครับ อันนี้ง่ายมากเลยนะฮะ และยังครบไปด้วยส่วนกลาง สิ่งอำนวยความสะดวก เรียกได้ว่าจัดเต็มมากเลยครับ ทั้งสระว่ายน้ำแบบน้ำตก รวมถึงฟิตเนสที่เชื่อมต่อกับเลนวิ่ง outdoor และที่ชื่นชอบมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือ Beach Lounge ฮะ สามารถนัดเพื่อนๆนะครับ มาสังสรรค์ในบรรยากาศสระน้ำได้เลย เหมือนปาร์ตี้อยู่ริมหาดเลยนะ ถ้าจะซื้อคอนโดทั้งทีนะครับ ก็ต้องเลือกทำเลดีๆ แบบนี้แหละฮะ ซึ่ง Asakan Elysium พหล 59 เนี่ย อยากจะไปเที่ยวหรือว่าช้อปปิ้งนะครับ ก็มีห้างสรรพสินค้าให้ไปหลายจุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าว เซ็นทรัลรามอินทรารวมไปถึงอยากไปดูหนังนะ เมเจอร์รัชโยธินก็ใกล้ๆนี่เองครับ ถ้าเกิดอยากจะไปช้อปปิ้งแถวสยาม นั่งรถไฟฟ้าเพียงต่อเดียวเท่านั้นเอง ถ้าวันไหนนะครับ อยากจะไป enjoy กับเพื่อนๆ ก็สามารถไปได้ครับ เพราะที่นี่เนี่ยมีจุด hang out หลายที่เลยฮะ ไม่ว่าจะเป็นในย่านของรัชโยธิน รวมไปถึงใจกลางกรุงเทพ บอกเลยว่าไม่ต้องขับรถไปให้เมื่อยครับ มีรถไฟฟ้าฮะ ง่าย ปลอดภัย หายห่วงแน่นอนครับ สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าอยากหาคอนโดดีๆ ให้กับน้องๆนะฮะ ที่นี่ก็ใกล้กับมหาวิทยาลัยชั้นนำมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นมหาลัยเกษตรศาสตร์ มหาลัยศรีปทุม รวมไปถึงมหาลัยราชภัฏพระนครครับ วันงานพิเศษ เริ่มต้นเพียง 1.99 ล้านบาท และพลาดไม่ได้นะครับ กับงาน VVIP Booking มีโปรโมชั่นอีกครับ เพียงสแกน QR Code แล้วลงทะเบียน รับ Voucher ไปเลย 150,000 บาท สามารถใช้ลดได้ทุกยูนิตภายในงานเลยครับ